มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะ มาพบเจอกันในช่วงของวิธีหาคู่ครองชาวต่างชาตินะคะ วันนี้จะเป็น EP 2 ในหัวข้อหาคู่ผ่านเว็บไซต์ จากที่เมื่อวานนี้นะคะ ได้มีการแนะนำและเปิดตัว EP 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการแนะนำที่มาที่ไปของมาดามน้อยแฟนเพจหลายท่านคงได้เข้าไปรับฟังและก็ได้เข้าใจความเป็นมาเรียบร้อย ส่วนวันนี้นะคะ เราก็จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ การหาคู่ครองผ่านเว็บไซต์ ซึ่งเอาประสบการณ์ตรงจากน้าน้อยนะคะน้าน้อยจะออกมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะคะ น้าน้อยหาคู่ผ่านเว็บไซต์เป็นเวลาทั้งหมด 5 ปีนะคะ เพื่อนๆ ใช้เวลาในการเข้าไปหาคู่ครองผ่านเว็บไซต์ 5 ปีเต็มๆนะคะ 4 ปีแรกนะคะ 4 ปีแรกครั้งแรกเลยเราเข้าไปในเว็บ Badoo นะคะ BADO นะคะ เว็บ Badoo ผ่านการแนะนำของเพื่อนที่รู้จักกันเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมนะคะ ซึ่งเขาเป็นคุณครูนะคะ แล้วก็ตอนนั้นน้าน้อยได้แยกทางกับคุณพ่อของลูกชาย แล้วก็กลับมาประกอบกิจการที่บ้านเกิดเมืองนอนคือจังหวัดนครพนมใช่ไหมคะ ซึ่งเราใช้ชีวิตอยู่ต่างภาคนะคะ ก็คืออยู่ทางปากใต้ 16 ปีเต็ม เมื่อเราตัดสินใจที่จะกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของเราโดยการแยกทางกับคุณพ่อของลูกจบกันด้วยดีนะคะ มีการตกลงกันว่าเราจะดูแลลูกร่วมกันคนละครึ่งเนื่องจากว่าทัศนคติเราไปกันไม่ได้ แล้วเราอยู่ด้วยกันมันไม่มีความสุข เราก็เลยตัดสินใจที่จะแยกบ้านแล้วออกมาเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็เนื่องด้วยศาสนาด้วยนะคะ เรานับถือกันคนละศาสนา อันนั้นรายละเอียดปลีกย่อยเราจะไม่ลงลึกนะคะ เอาเป็นว่าก็คือพอเราโสดมาใช่ไหมคะ เริ่มแรกน้อยก็ไม่ได้ออกตัวหรือเล่าให้ใครฟังว่าเราเป็นเพื่อนกันกับคุณพ่อของลูก ก็จะมีแค่เพื่อนสนิทไม่กี่คนนะคะ ที่เขาทำงานและประจำอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ หนึ่งในนั้นก็เป็นเพื่อนท่านนี้นะคะ แต่ว่าท่านเป็นคุณครูอยู่ที่แถบแถวเลยกรุงเทพไปนิดนึงนะคะ เราไม่อยากจะพาดพิงถึงตัวท่านนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากจะให้เราเอ่ยถึง ก็เอาเป็นว่าเราได้รับการแนะนำผ่านเพื่อนคนนี้ใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าเราไม่อยากจะมีชีวิตครอบครัวใหม่เหรอนะ เพราะเขาเห็นเรานิ่งๆนะคะน้าน้อยก็เลยบอกไปว่าถ้าน้าน้อยจะมีครอบครัวใหม่น้าน้อยจะไม่แต่งงานกับผู้ชายไทยอีกนะคะเราก็บอกว่าเราอยากจะไปเป็นผู้หญิงสายฝอก็คือหาคู่ครองชาวต่างชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ทราบว่าเพื่อนของเราเนี่ยเขามีแฟนเป็นชาวต่างชาติอยู่แล้วนะคะ เขาก็ได้แต่งงานกับผู้ชายอเมริกานะคะ ชาวเป็นอเมริกันก็คือประเทศอเมริกา แต่เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาได้คู่ครองผ่านเว็บไซต์ นะคะ แล้วเขาก็แนะนำเว็บไซต์นี้ให้น้าน้อยน้าน้อยก็เลยตัดสินใจเข้าไปในเว็บนี้นะคะ เพื่อนๆก็คือเว็บ Badoo นะคะ เหมือนที่บอกครั้งแรกก็คือ BADO นะคะ ก็คือเว็บนี้จะเป็นเว็บที่ไม่ต้องเสียเงินนะคะ และหลังจากนั้นคือข้อมูลทุกสิ่งอย่างที่เราเข้าไปในเว็บไหนก็แล้วแต่ เพื่อนๆจะต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะคะ ชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดจริง เราผ่านการประกอบอาชีพอะไรมาจริง ก็มีในส่วนของรายได้ถ้าเราไม่อยากจะระบุลงไปใน ข้อมูลตรงนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดหรือชื่อนามสกุลหรือจังหวัดที่อยู่ประเทศต่างๆนานาเราจะต้องเป็นข้อมูลจริง เราเป็นแม่ม่ายมีลูกมากี่คนม่ายสามีหย่าร้างหรือม่ายสามีเสียชีวิตหรือเราเป็นสาวโสดอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องระบุลงไปให้เป็นข้อมูลจริง เหตุผลทำไมน้าน้อยบอกว่าต้องให้เป็นข้อมูลจริงคะเพื่อนๆ เพราะเมื่อวันหนึ่งที่เราได้เจอคู่ครองจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเกิดความรู้สึกประทับใจในตัวเราว่าเริ่มแรกที่ตัดสินใจพูดคุยกับเราก็คือเราไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความโกหก นะคะ หลายๆคนไม่กล้าที่จะเปิดเผยความจริงว่าตัวเองเป็นม่ายสามีหย่าร้าง ม่ายเพราะสามีเสียชีวิตหรือเป็นสาวโสดหรือใดๆก็ตามแต่นะคะ พอเมื่อตัดสินใจที่จะมาคบกันอย่างจริงๆจังๆนะคะ ผู้ชายเขาทราบย้อนหลังเขาจะเสียความรู้สึก อันนี้ทุกคนจะต้องระมัดระวังนะคะ ไม่มีใครต้องการ จะคบกับใครก็ตามแต่อยู่บนพื้นฐานของคำว่าโกหก เพราะฉะนั้นข้อมูลเราจะต้องกรอกเป็นข้อมูลจริงนะคะน้าน้อยก็กรอกเข้าไป มันก็จะมีรายละเอียดในการที่จะสมัครกรอกในเว็บไซต์ แต่ในเว็บบาดู เราก็มีประสบการณ์ในการพูดคุยกับหลายๆคนก็จะมีเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ เขาก็จะ add นะคะ add มาทักทายนู่นนี่นะคะ คุยกับเรา ถ้าเรายังไม่สนิทใจมากพอ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ไลน์ส่วนตัวเราไป หรือไม่จำเป็นที่จะต้องให้ WhatsApp หรือ Skype นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมี พูดคุยกับชายชาวต่างชาติ สิ่งแรกที่เราจะต้องไปติดตั้งอยู่ในเครื่องมือโทรศัพท์ของเราก็คือจะต้องติดตั้ง Skype แล้วก็ WhatsApp แล้วก็ WeChat นะคะ แล้วก็ Line เนี่ยก็คือของคนไทยมีอยู่แล้วแต่ฝรั่งโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้ WhatsApp และก็ Skype นะคะ ส่วน WeChat นี่จะเป็นโซนแถบประเทศจีน ฮ่องกงหรือไต้หวันอะไรพวกนี้ แล้วพอตอนหลังๆเนี่ยก็คือฝรั่งเองถ้าเขาอยากจะมีแฟนคนไทย เขาก็พยายามที่จะติดตั้ง LINE นะคะ เพราะว่าประเทศไทยเราจะใช้ LINE กันเยอะใช่ไหมคะ เครื่องมือเหล่านี้เราก็ต้องมี พอหลังจากที่เราพูดคุยกันใน เว็บไซต์จนเรา รู้สึกว่าเราถูกชะตาถูกใจกับใครแล้วเราก็ถึงจะให้นะคะWhatsApp ให้ WeChat ให้ Line เข้าไปให้ Skype เข้าไปเพื่อเป็นการที่จะ มานั่งคุยกันในเชิงลึกอีกต่อไปนะคะสำหรับน้าน้อยเองเนี่ยก็เข้าบาดูในครั้งแรกใช่ไหมคะ ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะเพราะ เรามีการที่พูดคุยแล้วก็คอนแทค กับชายชาวต่างชาติในบาดูเสียเวลาคุยตรงนั้น อยู่4ปีนะคะและเดี๋ยวรายละเอียดว่าเสียเวลาคุยตรงนั้น4ปีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราถึงไม่ประสบความสำเร็จตรงนั้นน่ะรายละเอียดปลีกย่อยน้อยจะค่อยมาลงลึกและเล่าให้ฟังแต่เอาเป็นว่าก็คือเราผ่านการหาคู่ผ่านเว็บไซต์ส่วนเรารู้จักกับสามีคุณโมนี่นะคะ ก็ได้รู้จักกันกับไทยเฟรนลี่นะคะเพื่อนไทยเฟรนลี่ก็สะกดเป็นภาคภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ friendly แปลว่า FRIENDLY เนี่ยนะคะไทยก็ไทยปกติเลยอันนี้ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเหมือนกันเช่นกันล่ะค่ะเข้าไปก็ต้องกรอกข้อมูลความจริงทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณร่วมปีนะคะร่วมปีถึงได้เจอกับคุณโมนี่ก็เท่ากับใช้ระยะเวลาในการที่จะหาคู่ทางเว็บไซต์นี่คือทั้งหมด5ปี แต่เราไปเสียเวลาตรงบาดูเนื่องด้วยแบบเราเพิ่งเข้าไปเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ครั้งแรกใช่ไหมคะประสบการณ์เรายังไม่มีมันก็เลยทำให้เราอะลองผิดลองถูก ตรงนั้นนะคะต่อมาภายหลังเรามีประสบการณ์ตรงนี้แล้วเราก็เลยสามารถที่จะพูดคุยและแยกแยะได้อะไรคืออะไรนะคะ ตรงนี้ก็คือใน EP 2เนี่ยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้าใจแบบนี้ก่อนว่าเราได้หาคู่ครองผ่านเว็บไซต์มันมีเว็บไซต์ตั้งหลายเว็บไซต์นะคะเพื่อนๆแต่บางเว็บไซต์เราก็ต้องชำระค่าสมาชิกอย่างไทยคิวปิดแบบนี้เราก็ต้องเสียค่าสมาชิกใครสะดวกจะไปจ่ายค่าสมาชิกเดือนละ 3,000 5,000 อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะแต่สำหรับน้าน้อยมองว่าเราไม่ได้มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปชำระเงินตรงนั้นใช่ไหมคะเพราะมันมีตั้งหลายเว็บไซต์ที่เข้าไปไม่ต้องเสียตังค์ หนึ่งในนั้นก็คือเป็นไทยเฟรนลี่สำหรับวันนี้น้าน้อยก็จะเล่าให้ฟังแค่เท่านี้ก่อนไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าต่อจะเป็น EP 3 หัวข้ออะไรเราค่อยมาติดตามนะคะ เป็นอันเข้าใจว่าใน EP 2 นี้ก็คือเราผ่านการหาคู่เว็บไซต์นะคะผ่านการหาคู่จากเว็บไซต์ก็คือ ไทยเฟรนลี่นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะขอ ลาเพื่อนๆแล้วก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ EP 3 นะคะสวัสดีค่ะ